สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนำไฟล์เซฟลงแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้เรานำแฟลชไดรฟ์ของเราเนี่ยเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี นะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับนำแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปให้สุดแล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ของ Kingston นะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างชื่อว่า Kingston อยู่ในไดรฟ์ E แบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าคอมเพื่อนๆมันไม่เด้งขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ This พี ซี ตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วทีนี้เราก็จะเห็นแฟลชไดรฟ์ของเราเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับ Kingston ปกติมันจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เสียบมันจะไม่ขึ้น แต่ผมจะลองดึงออกดูนะครับ เนี่ยดึงออกคือมันจะไม่ มันจะไม่ขึ้นแล้วมันจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราเสียบเข้าเมื่อไหร่มันจะขึ้นมานะครับ เนี่ยโอเคครับ นี่มันเด้งขึ้นมาว่ามันเป็น Windows สิบ มันจะเด้งขึ้นนะครับ Windows เจ็ด ก็น่าจะขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้า ถ้าเพื่อนๆไม่ขึ้นก็ให้เราคลิกมาที่ This พี ซี เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็เข้ามาใน Kingston วิธีการเข้าก็คือให้เรากดดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ทีนี้เราก็ย่อ ย่อหน้าต่างของเราไว้แบบนี้นะ หรืออาจจะดึงไว้ด้านข้างเหมือนที่ผมทำให้ดูทีแรกก็ได้นะครับ เนี่ย แบบนี้ เนี่ย เราก็จะได้หน้าต่างสองฝั่งนะครับ ทีนี้เราจะนำตัวนี้นะครับ ทดสอบตัวนี้นะครับ เอาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็เอาไปส่งให้ครูนะครับ ก็คือให้เรามาคลิกขวาตรงที่คำว่าทดสอบตัวนี้ครับ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ zip นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า copy นะครับ เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ให้มาคลิกขวาที่ตรงว่างๆนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่านี้นะครับ paste ตรงนี้นะครับ paste รอสักครู่มันก็จะมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มาแล้ววิธีการตรวจสอบว่าไฟล์มันมาครบหรือยัง มันสำเร็จไหม ให้เราคลิกมาดู ให้เราคลิกใส่คำว่าทดสอบตัวนี้ครับ คลิกไปที่ไฟล์ของเรา แล้วก็ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างคือขนาด สี่ เมก สี่จุดสามศูนย์ เอ็ม บี นะครับ ก็คือ สี่ เมก นะครับ ทีนี้ก็มาดูไฟล์ต้นฉบับ คลิกดูมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ สี่จุดสามศูนย์ นี่ก็คือแบบไฟล์ที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถนำแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะนำออกนะครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้แล้วก็ดูสัญลักษณ์ที่มันเป็นรูปแฟลชไดรฟ์นะครับ Save Remove Hardware นี่นะครับ and Eject Media นะครับ ก็ให้เราคลิกขวา เสร็จแล้วก็เลือกคำว่า Eject Device นะครับ ตัวนี้ มันจะทำการปิดการทำงานของแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ไม่ให้แบบว่ามันจบขั้นตอนการทำงานนะครับ ให้แฟลชไดรฟ์ของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนานอย่างนี้นะครับ เป็นการถอดแฟลชไดรฟ์ที่ถูกวิธี โอเคครับ จากนั้นก็ให้เราถอดแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะลองเอาไปเชื่อมต่อกับอีกคอมเครื่องหนึ่ง แต่ผมไม่มีอีกเครื่องนะ ผมก็จะสมมุติเป็นคอมเครื่องเดิมแล้วกัน เป็นเครื่องนี้แหละนะครับ สมมุติเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอให้มันไม่เหมือนกันจะได้ไม่สับสน โอเค นี่สมมติเป็นคอมเครื่องใหม่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เสียบแฟลชไดรฟ์ของเราเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ นี่คือแฟลชไดรฟ์ของเราก็จะมีคำว่าทดสอบอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเราจะส่งงานให้ครู สมมติครูบอกว่าให้เอาลงไว้หน้าจอนะครับ ก็ให้เราคลิกขวาตรงคำว่าทดสอบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Copy แล้วก็มาคลิกขวาหน้าจอ แล้วก็เลือกคำว่า Paste ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ ถ้าไฟล์เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย ก็คือมันเราเอาลงเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ถอดแฟลชไดรฟ์ก่อนจะถอดก็ให้เราคลิกตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็คลิกขวาตัวนี้ เลือก eject device นี่เสร็จแล้ว ถ้ามันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ที่เป็นแฟลชไดรฟ์เมื่อกี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราถอดแฟลชไดรฟ์ของเราออกได้เลย เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานที่เพิ่งเริ่มหัดใช้คอมพิวเตอร์ใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ